สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยของประเทศไทย วันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ของทุกๆปี นับว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยนะคะ จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ครูก็เลยมีกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะคะมาให้เรียนได้ลองทำดู นักเรียนสามารถไปเล่นเองที่บ้านได้ด้วย กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า พริกไทยหนีสบู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นที่ 1 จาน ชิ้นที่ 2 พริกไทยป่น ชิ้นที่ 3 น้ำสบู่ หรือนักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ชิ้นที่ 4 น้ำเปล่าค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัสดุและอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองพริกไทยหนีสบู่กันค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนเตรียมจานที่มีลักษณะทรงแบนนะคะ มาเอาแบบใหญ่ๆหน่อยนะ เอาให้ใหญ่แบบกว่ามือของนักเรียนนะคะ แล้วเราก็เทน้ำสะอาดนะคะ ลงไป ปริมาณที่เทลงไปนะคะ ให้กะดูว่า ท่วมฝ่ามือของเราได้ แบบนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเทน้ำแล้วนะคะ เราก็จะนำพริกไทยนะคะ มา โรยเลยค่ะ โอ้ เยอะมากนะคะ ระวังฉุนด้วยนะ เวลาที่เท ตอนนี้ฉุนมากนะคะ เด็กๆ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบ ครูจะสมมุติว่าพริกไทยเป็นแบคทีเรียที่เรา ผจญทุกๆวันนะคะ แล้วครูจะเอาฝ่ามือของครูนะคะ จุ่มลงไป นักเรียนคิดว่า ผลการทดลองจะเป็นอย่างไร ระหว่างอย่างที่ 1 พริกไทยติดที่ฝ่ามือของครู และอย่างที่ 2 พริกไทยไม่ติดฝ่ามือของครูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ นับ 1 2 3นี่นะคะ เห็นไหมคะ ผลการทดลองเป็นแบบที่1นะคะ คือพริกไทยติดฝ่ามือของเรา เปรียบเสมือนเวลาที่เราไปจับสิ่งของต่างๆนะคะ แบคทีเรียมันก็จะติดฝ่ามือของเราแบบนี้เลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง ด้วยน้ำสบู่นะคะ ไม่ใช่น้ำเปล่าแล้วนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ระหว่างแบบที่1กับแบบที่2มันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ครูเปลี่ยนภาชนะเป็นภาชนะเปล่าแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะครูจะเทน้ำลงไปค่ะ อุ้ยหกนิดหน่อยนะคะ การทดลองเลอะเทอะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็ดเอาเนาะใส่น้ำปริมาณเท่าเดิมนะคะ ลงไป เราก็จะเทน้ำพริกไทยลงไปนะคะ เทต่ำๆนะคะ ระวังมันกระจายนะคะ แล้วก็จะฉุนคราวนี้เทเยอะนิดนึงจะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นครูจะล้างมือ ตอนเมื่อกี้สักครู่เป็นมือเปล่าใช่ไหมครูจะล้างมือด้วยน้ำสบู่ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำสบู่อะไรก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมเป็นฟองๆแบบนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ครูล้างนิดเยอะนิดนึง จะได้เห็นชัดๆล้างให้ทั่วฝ่ามือเรานะคะ นักเรียนอาจจะล้างด้วยวิธี 7 ขั้นตอนการล้างมือทั่วๆไปก็ได้นะคะ ทดสอบ หลังจากนั้นครูได้แล้วนะมือที่มีน้ำสบู่ ทีนี้มาลองดูค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างเป็นแบบเดียวกับน้ำสบู่ หรือแบบที่2คือพริกไทยไม่เกาะที่มือของเรานะคะ นับ 1 2 3
Wow!
นักเรียนเห็นไหม เห็นไหมคะ พริกไทยหนีออกไปจากมือของครูเลย จริงๆแล้วมันไม่ได้หนีมือครูนะคะ มันหนีน้ำสบู่นะคะ เนี่ยต่อให้แกว่งมันก็จะไม่มาเกาะมือครูนะคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ นี่เห็นไหม ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเกาะมาเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องพริกไทยหนีสบู่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นไงคะ การที่เราเอามือที่ไม่ได้ล้างสบู่นะคะ เป็นน้ำเปล่าเป็นมือธรรมดาของเราเนี่ยจุ่มลงไปในพริกไทย พริกไทยเกาะที่มือของเรา แต่เมื่อเราล้างด้วยน้ำสบู่ มีน้ำสบู่ติดอยู่ที่มือของเราเนี่ย จุ่มลงไปปุ๊บ พริกไทยไม่เกาะเลยค่ะ กระจายตัวหนีออกไปทันที เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงตึงผิวของน้ำนะคะ ปกติแล้วน้ำจะมีแรงตึงผิวทำให้วัตถุอะไรก็ตามที่มันมีน้ำหนักที่มันเบากว่าน้ำเนี่ย ลงไปปุ๊บมันสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้ ซึ่งพริกไทยนะคะ มันก็มีน้ำหนักที่เบากว่าน้ำมีโมเลกุลที่หนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะ เมื่อเราโรยพริกไทยลงไปพริกไทยมันก็เกาะอยู่บนผิวน้ำไม่จมลงไป แล้วเมื่อเรานำฝ่ามือของเราเนี่ยนะคะ จุ่มลงไปปุ๊บมันก็เลยติดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่สบู่เนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษมันไปทำปฏิกิริยานะคะ กับแรงตึงผิวของน้ำเมื่อเราเอามือของเราเนี่ยจุ่มลงไปปุ๊บสบู่จะไปลดแรงตึงผิวของน้ำทำให้น้ำในบริเวณนั้นนะคะ ถูกดันของตัวพริกไทยค่ะออกไปให้กระจุยกระจาย มันก็เลยไม่เกาะฝ่ามือของเรานะคะ นักเรียนก็สามารถนำไปทดลองเล่นได้นะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะบ๊ายบาย